2566 มีการเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาในการที่ถูกร้องเรียนนะในการ ปฏิบัติหน้าที่หรือถูกร้องเรียนในเรื่องการอาหารเสริมนมโรงเรียน ติดตามความคืบหน้าการใช้จ่ายงบประมาณของโรงเรียนและองค์กรปกครองปราบปรามการทุจริต นะศูนย์เลข12ถึงบ้านหนองแวงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กรณีนะครับมี บัญชีที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน มีหลายเวอร์ชัน <laughs> อีก8บัญชี โดยเป็นบัญชีที่ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ กรณีมีการตรวจสอบเบื้องต้น นะครับ จำนวน 100-63/2560 นะครับเมื่อ 17 สิงหาคม 2560 ซึ่งล่าสุดนะครับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 4 ได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับว่า จำเลยมีความเสร็จ 8 เรื่อง คงเหลือเรื่องไต่สวนที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 35 เรื่อง อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับ เรื่องที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดและรายงานความเคลื่อนไหวคดีจำนวน1เรื่องดังนี้ ดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนเห็นควรให้โอกาสจำเลยได้พักรักษาตัวต่อไป โทษจำ ได้อาศัยโอกาสในตำแหน่งหน้าที่เรียกรับเงินจากผู้เสียหาย โทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงบน 137 รายนะครับ แล้วก็ รอบไตรมาสที่ 2 นะครับในช่วงมกราถึงมีนา 2566 เรื่องร้องเรียน
ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ต่ำกว่าปี 63 นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปแล้วเสร็จเกือบจะทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็
ถ้อยคำและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และยินดีขอโทษต่อผู้ร้อง ที่ได้กระทำไปในวันดังกล่าว ทะเบียนรถครบแล้วแต่ไม่ได้ทะเบียนรถยนต์คืน ผลการดำเนินงาน กรณีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในเขตพื้นที่ตำบล การประชุมมีแนวทางแก้ไขปัญหาโดยให้ราษฎรในเขตชลประทานบริเวณต้นน้ำบ้านแก่เปะตำบลเชียงเครือ นะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ วันศุกร์ที่ 24 ทางอำเภอกำมะลาไสยที่เข้าประชุมนะว่าน้ำไปถึงยังก็บอกว่าน้ำไปถึง
ก็มี2หน่วยงานนะครับที่ได้มีการส่งข้อมูลมาครับ ก็คือ ได้แก่สำนักงานอุตสาหกรรม แล้วก็สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีหน่วยงานอื่นๆนะครับที่มี
หน่วยงานที่มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับแผน
ครับเรียนท่านรองผู้ว่านะครับ
ครับก็เข้าสู่การประชุมตามวาระที่ฝ่ายเลขาได้จัดเตรียมไว้ต่อนะฮะ
ครับก็มีประเด็นครับเรียนท่านรองผู้ว่าครับก็มีประเด็นเรื่องของการมีงาน
ซึ่งการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปช.อะไรพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะทำผมว่าไปทำเกินประมาณอีก2 เท่านะครับ
วันนี้เราจะได้พิจารณาแผนกันนะครับ ที่เราจะทำร่างมา ส่วนหน่วยงานที่มีโครงการที่สอดคล้องแต่ยังไม่ได้ส่งนะพิจารณาแล้วก็ส่งเข้ามาเพิ่มเติมได้ก่อน